สวยงามมากๆ แล้วก็จะมีกวักมรกตค่ะอันนู้นอันนู้นจะเป็นใบด่างค่ะลิ้นมังกรอันนู้นจะเป็นใบด่าง ลิ้นมังกรอันนู้นจะเป็นใบด่าง สวัสดี ครับแม่รจนาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายทุมสวัสดีนะคะ สวัสดีน้องรถสวัสดีค่ะคุณยายทุม ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สู่ค่ำคืนดูไม้มงคลก่อนนอนค่ะคุณยายทุม ดูไม้มงคลก่อนนอนกันค่ะ เมื่อช่วงบ่ายไม่ว่างค่ะคุณยายทุม สวัสดีค่ะคุณอู้บ้านนอกนิวยอร์กค่ะ สวัสดีนะคะ ส่งกำลังใจสองค่ะขอบคุณค่ะคุณอู้ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณอู้บ้านนอกนิวยอร์กจากคุณยายทุมค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอู้ ไม่เป็นไรเอาที่สะดวก ค่ะคุณยายทุม ยายทุมนอนนาสวัสดีค่ะจากคุณอุนะคะ ถ้าเป็นวันพระก็คือจะสวดจะจะสวดมนต์เช้าแล้วก็เย็น ค่ะเย็น เย็นอาจจะเยอะหน่อยค่ะเย็นจะเยอะหน่อย ขอบคุณนะคะขอบคุณสติกเกอร์สู้ๆด้วยค่ะ สวยสดใสมากค่ะดอกไม้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณยายทุม ขึ้นแนวนอนค่ะคุณยายทุม ไหนๆแนวตั้งก็ไม่มีคนดูค่ะไม่มีลมบนก็ขึ้นแนวนอนนี่แหละค่ะคุณยายทุม เมื่อเช้าพี่ทุมก็ไปวัดค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ เลิฟสามจ้า ขอบคุณนะคะ คุณยายทุม ลืมลืมลืม <laughs> เหมือนกันค่ะ เหมือนกันรถก็เหมือนกันบางทีไปบ้านยายทุมบางทีก็ลืม คุยกันตั้งนานแล้วลืมก็มีค่ะ ลืมลืมบางทีก็ลืมค่ะลืม เหมือนกันเหมือนกัน ยายทุมไลฟ์ตอนเย็นก็ไม่มีใคร ใช่ไหมคะ นั่นแหละตอนที่ตอนที่รถสวดมนต์อยู่นั่นแหละค่ะ น่าจะตอนนั้นแหละ สงสัยสองสามวันไม่มีคน อืมเมื่อเช้าก็ เมื่อเช้า เมื่อเช้าก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอคะ แต่เข้าไปไม่ทันไงแป๊บหนึ่ง บ้านยายทุมอ่ะ แม่นงน้องใบเตย น้องมะนาว สวัสดีค่ะ แม่รถสวัสดีค่ะ คุณยายโนคุณแม่นง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากคุณอุด้วยค่ะ แม่นงสสวัสดีค่ะ แม่นง จากคุณยายทุมค่ะ